So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me 'cause we getting cash. I hit that bitch raw off the
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมครับ MickTH เช่นเคยนะ ในวันนี้ก็มาอยู่กับใน แมพ ที่มีชื่อว่า ไม่รู้มันจะจำไม่ได้ผมไม่ค่อยจำชื่ออ่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เหมือนเดิม นี่นะผม ตอนนี้ผมอ้าววันนี้มีอะไรครับผมวันนี้เกมได้อัปเดตนะผม อัปเดตแล้วโอ้โหแบบมึงจะอัปเดตเร็วเป็นไหนวะเพิ่งทำคลิปสอนฟาร์มเสร็จเองแล้วยังไม่ได้ตัดด้วยประเด็นอ่ะ โอเคผมถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมเพื่อมุ่งหน้าไป 1,000 sub ด้วยกันนะผมโอเคมาทุกคนผมอัปเดตแรกผมก็จะมีเกาะใหม่ที่ผมเห็นอยู่สองเกาะคือเกาะตรงนั้นนะผมคนอ่านได้เห็นนะเห็นยังครับผมตรงนั้นนะผมแล้วก็มีเกาะตรงมนุษย์เงือกแต่ไปดูเดี๋ยวมนุษย์เงือกผมไม่เปิดให้ดูนะเดี๋ยวคู่คนก็ไปดูในคลิป สอนฟาร์มเอานะผมก็ เดี๋ยวเราบินไปเลยครับผมโอ้โหแบบ อัปเดตใหม่แบบเอ้ยมึงแบบไม่บอกกล่าวลาเลยแบบ ว่าอยู่ทำไมแบบตอนผมตีเจ้าทะเลอ่ะแล้วมันแบบรีแบบเซิร์ฟมันรีแบบปึ๊บปึ๊บรีอัตโนมัติอ่ะแล้วผมก็ไม่เห็นนะฮะก็ ดีนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตรงนู้นเลยนะแบบ ตื่นเต้นไง โอเคทุกคนครับเราก็มาอยู่กับเกาะใหม่เรียบโอ้โหก็มาแล้วโอ้โหทุกคนดูดิเกาะใหม่อ่ะทุกคน เดี๋ยวดูเร็วก่อนนะมันเริ่มจากเลเวลเท่าไหร่ เริ่มแต่เลเวล 1,100 ใจเย็นดิ 1,100 ผมมันเริ่มมันฟาร์มอุ้ยบอสเหรอมีบอสด้วย แล้วมันก่อนนี้น่าจะเริ่มแต่ 1,100 ถึง 1,400 ผมเพราะผมไปอ่านหน้าหลักมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตของมันกันเลยครับผมเดี๋ยวเราจะใช้แปลภาษาขออนุญาตใช้แปลภาษาแล้วผมแบบนี้เลยนะ นี่ไม่ว่ากันนะทุกคน อย่าว่าผมว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่ได้แปลเต็มไปด้วยนะผมเดี๋ยวเรา เข้าไปดูว่ามันแปลเพราะผมแคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์แล้วผมเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะพวกนี้ อ่ะนี่ โอเคทุกคนมาดูของมันทุกคนอาจจะงงนะนี่ครับผม อันนี้จะให้เร็วเป็น400ผมเรามาดูนี่ผมมันอัปเดตใหม่นะ เดี๋ยวผมคัดลอกหมดเลยนะผมอ่านมั่วโอเคทุกคนมา โอเครับรองมือถือเกมนี้เบต้าอาจจะมีบั๊กปวดเนี่ย มีอะไรใหม่บ้างเพิ่มเครื่องประดับมา3ชิ้นเพิ่มดาบใหม่เพิ่มบอสใหม่เพิ่มเกาะใหม่ ถ้าจำไม่ผิดมันบอกว่ามันเป็นบอสอะไรนะ ทุกอย่างมันเป็น3อันทุกคน บอส3ตัวมั้งดาบใหม่ เครื่องประดับคือเป็นยังไงอะทุกคน ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อย หากันนะแบบคลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้เพราะคลิปนี้จะลงก่อนคลิปสอนฟาร์มเพราะสอนฟาร์มมันต้องตัดเยอะอันนี้ไม่น่าจะได้ตัดเยอะเพราะผมก็ ขี้เกียจตัดเดี๋ยวเราพาดูสักนิดสักหน่อยนะผมมันมีอะไรไหมมันมีให้ซื้อไหม นี่รับประมาณ 1,200 ผมว่ามอนพวกนี้ไม่ตีแรงแน่นอนเลยเดี๋ยวเราไปดูหลังอาคารเอ้ยมันเข้าได้ไหมวะอย่า เดี๋ยวลองเข้าดูเดี๋ยวลองเข้าก่อน เข้าไม่ได้โอ้โห พระเจ้าตีได้ไปไหน โอเคก็มีมาเท่านี้นะผมก็ ไม่ได้ขอตัวลาไปก่อนนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมมุ่งหน้าสู่ 1,000 sub ด้วยกันตอนนี้ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย